สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Mini Farmstay นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้มาจากผู้พัฒนาคนไทยนะครับจะเป็น Farming แบบ Idle นั่นเองผู้ชมครับก็จะเป็นการทำฟาร์มต่างๆนะครับที่มาพร้อมกราฟิกแบบพิกเซลนั่นเองนะผู้ชมครับนะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมจากผู้พัฒนาคนไทยด้วยนะครับเกมมีภาษาไทยด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับในช่วงแรกนะครับเราต้องพัฒนาในส่วนของตัวฟาร์มของเรานะครับนะมันจะเป็นแบบ idle นะครับสั่งให้คนไปทำงานนะมันจะมีค่าใช้จ่ายในการทำงานด้วยนะครับนะตรงนี้นะครับช่วงแรกก็ทำฟาร์มแบบง่ายๆไปก่อน นี่ ปลดล็อกเพิ่มเติมนะครับปลดล็อกหนึ่งร้อยนะ อ่า up level นะครับ คือปลดล็อกพวกนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้ทำการ สร้างมูลค่าของของเงินอะไรแบบนี้นะครับ อัพไปก่อน สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ก็คือเราพยายามบริหารจัดการตรงนี้ให้ดีนะครับอยากได้เร็วกว่านี้ได้มากกว่านี้นะครับต้องทำการอัปเกรดตรงนี้เพิ่มเติมนะ เนี่ยอัปเกรดเพิ่มเติมไปนะครับ นี่ตัวละครเริ่มไปแล้วนี่เริ่มมาแล้วครับผมชาวฟาร์มของเรานะคือมันเป็นเกมอ่ากราฟิกสไตล์น่ารักน่ารักแบบพิกเซลแบบนี้เลยนะครับที่สำคัญคือเป็นเกมคนไทยด้วยนะผมรู้สึกว่ามันเล่นค่อนข้างง่ายนะครับใครที่แบบช่วงนี้นะครับเป็นวันหยุดนะหาเกมเพลินๆเล่นนะครับแบบไม่เครียดนะ นี่เลยน่าสนใจนะครับเก็บหัวจงหัวใจนี่เราต้องเก็บเองใช่ไหม อ่าเงินกำลังไหลมาเทมานะครับ หนึ่งร้อยแล้ว จริงๆถ้าเรามีหลายฟาร์มครับมันจะได้ค่อนข้างแบบอ่าเยอะนะ อ่ะเดี๋ยวรอกัน รอเพาะปลูกนะ ตรงนี้นะครับอ่าโอเคยังไม่ได้สร้างอะไรนะเดี๋ยวรอครับ ได้เงินหนึ่งร้อย อย่าบอกว่า ไอ้นี่แล้วนะ เราปลูกไปหมดแล้วมันจะไม่ปลูกให้เราก็เวอร์ไปนี่ครับกำลังทำงานอยู่นะครับนี่ อันนี้ได้เงินหนึ่งร้อยนะมีเร่ง speed ไหมอยากเอาเร่ง speed จังเลย นะตอนนี้มีผู้คนประมาณ อ่าเขาเรียกอะไร สิบคนนะครับสิบคนสิบคน มาช่วยกัน นะ ปลดล็อกหน่อยเอาเงินมาหน่อย มาครับ อ่าได้เงินโอ้ได้ได้ได้ไม่เยอะมากนะครับ รอนะครับมีการเรียกลูกค้ามีนู่นนี่นั่นอีกนะ รอครับรอรอรออันนี้ก็ปลูกนะคือมันโตเร็วอยู่นะ เดี๋ยวค่อยปลดล็อกไอเทมอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ อันนี้คือภารกิจแรกก็คือหาเงินให้ได้ประมาณสองร้อยเหรียญ นะ คือ เอ็น พี ซี มันก็ช้าหน่อยนะครับช้าหน่อย อ่ะรอน อีกอีกอันเดียวนะครับนี่โอเคครับผมผมไปฟาร์มมาเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับตอนนี้ผมสร้างตรงนี้เพิ่มแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้เพิ่มนะครับแล้วก็ทำการอัปเกรดในส่วนของตัวตรงนี้เพิ่มแล้วนั่นเองผู้ชมครับเราจะได้ในส่วนของตัวเวลาที่เรา ขายของตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะเราจะได้เงินที่ยี่สิบสองเหรียญนะครับ และตัวนี้ก็ได้ที่สิบสี่เหรียญอะไรแบบนี้นะครับแล้วแต่ว่า เขาจะปลูกอะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็อัปเกรดไปนะครับ อัพไปเลยนะอัพได้ก็อัพไปก่อนนะครับเพราะว่าเขาจะให้เหรียญค่อนข้างเยอะนะผมปลดล็อกข้ามๆมานะครับผมมาเอาอันนี้เลยนะอันนี้ไม่ได้ปลดล็อกไม่ได้ปลดล็อกแต่จริงๆแนะนำให้ปลดล็อกทีละส่วนพร้อมๆกันก็ได้นะครับ ถ้าอยากได้คนเยอะๆนะครับเราสามารถเรียกคนตรงนี้ได้นะครับเห็นตรงนี้ไหม นี่ครับ ใช้หัวใจในการเรียก เนี่ยก็จะมีจำนวนคนมานะครับจะเป็น ยี่สิบ สแลช สิบ นะครับคือคือมันจะเป็นช่วงเวลาที่คนมาช่วยกันซื้อของนู่นนี่นั่นนะครับมันจะทำการฟาร์มทรัพยากรไม่ใช่ฟาร์มทรัพยากรฟาร์มเหรียญเร็วขึ้นนะครับตอนนี้เหรียญ limit อยู่ที่หกร้อยนะครับเราต้องเก็บให้ได้หกร้อยก่อนนะครับเราถึงจะสามารถเอามาใช้ตรงนี้ได้นั่นเองคุณผู้ชมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมันจะมีคูณสองขึ้นมาด้วยนะครับแต่ต้องเปิดเน็ตนะถ้าเราไม่ได้เปิดเน็ตเราก็รับแค่หกร้อยก็ได้นะครับแต่รับคูณสองก็ดีนะ เออเราก็จะได้ไวขึ้นนะครับมันก็จะได้มา หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับในแต่ละรอบนะเนี่ยครับมันจะเก็บค่อนข้างเร็วเห็นปะพอจำนวนคนเยอะนะครับตอนนี้สี่ร้อยกว่าเหรียญแล้ว เห็นไหมสี่ร้อยกับห้าร้อยแล้วนะครับเนี่ยมันจะมีคนเข้าไปช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บแบบนี้ คือมันจะเร็วมากๆเดี๋ยวพอเข้าหกร้อยนะครับแผนที่เราจะทำนะครับเราก็ทำการอัปเกรดพวกนี้ เพิ่มขึ้นมานะครับให้มันได้จำนวนเหรียญที่แบบในแต่ละรอบเนี่ยมันมีคูณสองขึ้นมาเรากดรับไปก่อน เนี่ย เราทำการอัปเกรดไปเลยถ้าเราอัพได้นะอัพไม่ได้ก็ปล่อยไปนะครับ มีปลดล็อกเพิ่มเติมนะครับ มันสามารถปลดล็อกเพิ่มเติมจริงๆอ่ะควรปลดล็อกพวกนี้ทีละอันนะครับเพราะว่า มันไม่ได้ปลูกแต่อันที่แพงนะครับมันปลูกผสมผสมกันนะ ถ้าสังเกตนะตอนแรกผมเข้าใจว่ามันจะปลูกอันที่เราแบบแพงสุดขึ้นมาเฮ้ยไม่ใช่นะคือเขาปลูกอ่าเนี่ยครับมาผสมกันนะมันไม่ใช่แบบจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะเออเพราะฉะนั้นก็ ค่อยๆปลดล็อกนะครับแล้วทำการอัปเกรดนะครับตัวนี้เหรียญตัวนี้นะ นี่อันนี้อัพไปเลเวลห้าแล้วนะ เออเนี่ยเงินมันจะเร็วมากเห็นปะแป๊บเดียวนะครับสองร้อยแปดละ ถ้าเรามีเนี่ยหัวใจเยอะๆนะครับ เรียกคนได้อีกนะครับมันจะเร็วมาก อ่าเดี๋ยวเนี่ยเรียกได้อีก เนี่ยเรียกมาอีกแล้วเดี๋ยวมันจะมีโจ๊กเกอร์ด้วยนะครับมันจะแจกอ่าลูกโป่งนะครับมันจะได้หัวใจโคตรเยอะเลยนะครับมันจะเดินไปเดินมาอยู่นะคือเกมนี้เล่นเพลินจริงๆท่านผู้ชมอันนี้ก็ใช้เวลาฟาร์มประมาณอ่า สิบกว่านาทีนะครับแล้วเรามาอัดอีกรอบนึงอะไรแบบนี้เนี่ยสามร้อยกว่าเหรียญละแค่เราแบบเรียกคนมาแป๊บเดียวนะ จริงๆผมแนะนำนะให้ปลดล็อกพวกนี้ก่อนก็ได้ ถ้าจะเล่นนะเนี่ยปลดล็อกเนี่ยค่อยๆปลดล็อกไปเก็บเงินปลดล็อกไปนะครับพอปลดล็อกแล้วจำนวนคนตรงนี้มันจะได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยหัวใจเก็บไม่ยากนะถ้าจะเรียกคนมาช่วยกันซื้อนะ ดูครับ เห็นปะเขาได้กันแบบรวดเร็ว นะ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นะ รอโปรโมทครับ อีกอีกสองดวงนะ อีกสองดวงอีกดวงหนึ่งนะครับเราก็จะได้โปรโมทแล้ว เนี่ยโปรโมทพอโปรโมทมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับมันจะมีผู้คนจำนวนมาก นะ ขึ้นมาแบบนี้เลย นี่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแบบนี้เลยเงินก็จะเร็วมากช่วงเนี้ยช่วงที่เราโปรโมทนะครับ โปรโมทเรียกลูกค้านั่นแหละมาสิบเก้าคนละสิบแปดคนละ เฮ้ยไปเร็วจัง พอโปรโมทด้วยหัวใจนี่ไปเร็วจังเหลือสิบหกแล้ว ไม่มีสินค้าที่เขาต้องการไง เขาก็จะมาเร็วไปเร็วหน่อยนะครับตัวเนี้ยเราก็จะได้แบบ เงินช้านิดนึง แต่เร็วกว่าช่วงแรกเยอะเลยนะดูดิเขาเก็บกันไปส่งกันรัวๆเลยนะท่านผู้ชมจะห้าร้อยละ ถ้าเราอัพพวกนี้เป็นทักแบบ ยี่สิบสามสิบเหรียญทุกอันนะ แป๊บเดียวนะครับห้าร้อยอ่ะ แต่จำนวนเงินจะขยายทุกครั้งเมื่อเราสร้างสิ่งปลูกสร้างใหม่นะครับตรงเนี้ยสร้างสิ่งปลูกสร้างใหม่ นะมันก็จะเป็นการขยายช่องว่างระหว่างเงินตรงนี้ให้เก็บแบบ สูงขึ้น เนี่ย อันนี้ใช้ หกพัน เนาะเก็บพักหนึ่งแหละ นี่แปดร้อยห้าสิบนะครับเราอัพตัวนี้ก็ได้นะแต่จริงๆก็แนะนำอัพต่ำๆไปตัวต่ำๆอ่ะ ขึ้นมาก่อนก็ได้สิบหก นะครับเป็นสิบแปดอันนี้เป็นยี่สิบสองเนาะ แล้วก็อันไหนที่เราปลดล็อกได้ก็ทำการอัพไปแล้วกันนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ